ได้เงินเดือนเดือนละ เจ็ดหมื่น ขอแค่แชทคุยกัน ประสบการณ์จริง เป็นเรื่องราวที่ฮือฮาในเว็บไซต์ Daily Star นำเสนอเรื่องราวของไบลี่ฮันเตอร์ สาวมะกันรัฐอินเดียนาที่ก้าวสู่การเป็นเด็กเสี่ย หรือ Sugar Baby ตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เธอเล่าว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องเกิดจากตอนที่เธอเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านไก่ทอด และได้พบกับลูกค้าหนุ่มที่อายุรุ่นราวคราวพ่อ แต่ประทับใจในการบริการของเธอ เสี่ยคนนี้ใจดี จ่ายค่าไก่ทอดที่เช็คบิลออกมา ประมาณ สี่สิบ ดอลลาร์ แต่ทิ้งทิปก้อนโตไว้ให้เธอมากถึง ร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ สามพันสามร้อย บาท พร้อมกับนามบัตร เธอยังไม่ทันขอบคุณเขารีบออกจากร้านไป เธอจึงได้ส่งข้อความไปขอบคุณทางเบอร์โทรศัพท์ในนามบัตร เขาบอกว่าเธอทำงานดีและสมควรได้รับทิป เขาถามว่าเธอจะทำงานอีกวันไหนและจะกลับมาอุดหนุน ทั้งคู่จึงได้เจอกันบ่อยขึ้น ไบลี่กับเสี่ยหนุ่มคุยกันทางแชทตลอดหลายเดือน เมื่อเธอรู้สึกไว้วางใจ เธอจึงได้เรื่องเล่าเรื่องราวครอบครัวและก็การเงินให้เขาฟัง เสี่ยหนุ่มโอนค่าใช้จ่ายให้เธอทันทีไม่ต้องเอ่ยปากขอ หลังจากนั้นเขาก็โอนเงินให้เธอบ่อยขึ้น และโอนให้เป็นประจำทุกเดือน เดือนละประมาณ สองพัน ถึง สองพันสองร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดหมื่น บาท ทั้งคู่สานสัมพันธ์ผ่านแชทและพบกันเป็นครั้งคราว เวลาเสี่ยหนุ่มมาใช้บริการที่ร้าน แต่ต้องรออีกถึง สาม ปีกว่าเสี่ยหนุ่มจะขอนัดเดท ซึ่งในการพบกัน เขาได้ซื้อเสื้อผ้าของใช้ รวมทั้งน้ำหอม ให้ไบลี่แบบจัดเต็มจัดหนัก ในที่สุดความสัมพันธ์ของเธอกับเสี่ยหนุ่มก็จบลง เพราะว่าเธอต้องย้ายที่อยู่ แต่เธอก็ได้แนะนำเพื่อนสนิทให้กับเสี่ยแทน เขาดูแลเพื่อนไม่ต่างไปจากเธอเลย ส่วนตัวไบลี่นั้นน่ะเสพติดการถูกเลี้ยงดูไปซะแล้ว ทำให้เธอไปสมัครแอปสำหรับ Sugar Baby หรือ Sugar Daddy เพื่อต้องการเสี่ยสายเปย์มาดูแล หลังจากนั้นเธอบอกว่าเจอกับผู้ชายมากมายหลายประเภท ที่ไม่ได้หวังแค่ข้อความแชทเหมือนเสี่ยใจดีคนแรก และไม่ใช่ทุกคนที่จะใจดีแบบนั้น โอ้ อาชีพแบบนี้ก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมีที่มา พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ